สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนวันนี้พี่จอยอยู่ที่หน้าวัดก๋งนะคะ พาเพื่อนๆวัดศรีมงคลเนาะ หรือว่าวัดก๋งของเรานะคะ พาเพื่อนๆมาเยี่ยมชม วัดนะคะพรุ่งนี้ก็เป็นวันออกพรรษาเนาะ ตอนนี้เข้าวัดมาเราต้องผ่านการ นี้ก่อนนะคะ
อุณหภูมิปกติ
คัดกรองเนาะ แล้วก็ มีการให้เราลงชื่อนะคะ เรียบร้อยนะคะตอนนี้เราจะเดินเข้าไปเนาะ ด้านในนะคะของวัดก๋ง นี่ค่ะ มาชมบรรยากาศรอบๆเนาะเพื่อนๆจ๋า อันนี้ก็จะเป็น เหมือนเขาจำลองวิถีชีวิตเนาะ ก็จะเป็นเฮียนน่านนะ บ้านมะเก่า แบบนี้เลย อันนี้มองตำข้าวหรือว่า คนเหนือเรียกมองตำข้าวนะคะตอนสมัยก่อนเขาก็จะตำข้าวกันแบบนี้เนาะเพื่อนๆจ๋า นะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะพิพิธภัณฑ์ ของใช้ของอะไรที่สมัยก่อนเนาะ เป็นพิพิธภัณฑ์ไม้ สักทองนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็น ร้านค้าขายเสื้อผ้าขายของที่ระลึกเนาะ นะคะชิ้นนี้สวยนะ พี่ใจชอบนะ เพื่อนจ๋า นี่ค่ะ นี่ค่ะ สวยมากเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า อันนี้ก็จะเป็นต้นไทรนะเพื่อนๆ ต้นไทรที่เก่าแก่มากๆเลยนะคะออกรากนะคะแบบนี้เลยนะคะ รากเขาก็จะโหออกมาสวยงามนะคะ นี่ยาวมากเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น เป็นมุมเล็กๆเนาะมุมพักผ่อนหย่อนใจนะคะมุมน้ำตกจำลองนะคะเพื่อนๆจะ ร่มรื่นนะคะนี่ค่ะ ไปค่ะ อันนี้ก็ตรงนี้ก็จะเป็นมุมของแม่ค้านะคะแม่ค้าขายของขายพวก กล้วยปิ้งขายกล้วยทอดนะคะ แล้วมุมนี้ก็จะให้เรา ได้มาถ่ายภาพได้นะคะ นี่ค่ะ คุ้มสลีข่วงแก้วนะคะมาแอววัดก๋งนะคะมันจะเป็นประมาณนี้ที่เขาเขียนไว้นะ อันนี้ก็จะเป็น ตรงนี้นะคะเป็นมุม ตำรับยาบำรุงรักษานะคะ เป็นตำรับยาโบราณอะไรประมาณนี้นะคะที่เขาต้มไว้แล้วก็ ให้เราทานได้ฟรีๆนะคะ เดี๋ยวพี่จอยก็ จะลองเข้าไปดูเนาะดูใกล้ๆนะคะว่า เขาให้เราตักใส่กระบวยนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆจ๋านี่นะเราเปิดเข้ามาดูนะคะ นี่ค่ะจะเป็นหม้อต้มนะคะ ก็เขาก็จะมีกระบวยเล็กๆนะคะให้เราตักนะ แบบนี้เลยนะ เดี๋ยวพี่จอยค่อยกลับมาลองชิมดูนะคะ อันนี้จะอยู่ใกล้ๆกับ ต้นไทรนะต้นไทรตรงนี้นะเพื่อนๆจ๋า นี่ค่ะ อันโน้นก็จะเป็นทางเข้ามานะคะ วัดนี้พี่จอยก็มาหลายครั้งแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าด้านในเขาก็จะสวยมากๆเลยนะ สวยมากสวยมากนะคะเพราะว่าแต่ละมุมที่เขาจัดมานะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นวันออกพรรษานะคะ
มี ยังติมาเฮ้อตายอย่าเรียนเอามาก่อนเอามาก่อน
ตรงนี้ก็จะให้เรา ได้บูชานะคะบูชาเดี๋ยว เป็นชุดสังฆทานนะคะบูชาชุดละ200 บาทเนาะเพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวพี่จอยก็จะ ลองเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะมุมนี้ก็สวยนะคะเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะคะเพื่อนๆจ๋าข้างในมุมจะสวยมากๆเลยนะคะมุมนี้พี่จอยมาทุกครั้งพี่จอยจะต้องมาถ่ายรูปมุมนี้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ให้เพื่อนๆดูนะคะมุมนี้จะสวยมากที่เขาจะมาถ่ายรูปหรือว่ามาเซลฟี่กันนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ นะ ก็จะมีพอภูเขา แล้วก็จะมีท้องทุ่งนานะคะด้านหลังที่เราก็จะสามารถที่จะเดินลงไปข้างล่างได้นะคะตอนนี้เราดูข้างบนกันก่อนเนาะ นี่ค่ะ นี่นะคะโดยรอบนะคะ อันนี้โดยรอบก่อนนะคะเพื่อนๆจ๋า เดี๋ยว นี่ค่ะนี่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นด้านล่างนะคะปกติเขาก็จะทำนากันนะคะตอนนี้เขาเกี่ยวข้าวกันหมดแล้วนะคะ เพื่อนๆจำได้ไหมคลิปเก่าๆที่พี่จอยพาลงไปนะคะเดินสะพานลงไปข้างล่างนะคะ สมัยก่อนแรกๆที่พี่จอยมานะคะยังไม่ค่อยมีสิ่งปลูกสร้างเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆจ๋า แต่ณตอนนี้ก็ มีสิ่งปลูกสร้างเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ อย่างเช่นตรงนั้นนะคะ เป็นสิ่งปลูกสร้างเพิ่มขึ้นมานะคะ ที่มีหลังคามุงนะคะ ตรงนู้นนะคะเราขึ้นสะพานลงไปที่บอกว่าฮักนาฮักน่านก็จะเป็น
เชิญเลยนะครับค่อยๆเดินนะครับ
ที่พักแล้วก็เป็นร้านกาแฟนะคะ
ท่านใดนะครับต้องการถวายสังฆทานนะครับท่านสามารถติดต่อขอบูชาชุดสังฆทานนะครับ
ช่วงนี้ ก็ยังไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่เนาะผู้คนน้อยมากนะคะปกติคนก็จะเยอะนะ
ดอกไม้ธูปเทียนอยู่ด้านหน้าประตูนะครับหยิบเข้าไปไหว้พระกันได้เลยนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะคะด้านหลังของวัดก๋ง
เชิญทุกท่านนะครับร่วมบุญเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีร่วมกันนะครับบุญใหญ่กุศลใหญ่ปีละหนึ่งครั้งเท่านั้น
นะคะ
ปีนี้วัดของเราทอดกันในวันที่ 19 พฤศจิกายน 2564
นี่ค่ะ นี่นะคะ
สังฆทานอยู่ นะครับจะเอาใช่ไหมครับ
ก็จะมีการประชาสัมพันธ์ในการของการ จะมีการทอดกฐินนะคะ ประจำปีนะคะทุกปีนะคะทอดในวันที่ 19 พฤศจิกายน พ.ศ. 2564 นะคะ เพื่อที่จะสมทบพัฒนาเสนาสนะภายในวัดนะคะเพื่อนๆจ๋า ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยว พี่จอยก็จะ ไปทำสังฆทานด้วยนะคะแล้วก็ ตอนนี้เราจะทำบุญทอดกฐินนะคะ ตรงนี้นะคะ1 ปีมี1 ครั้งนะคะการทอดกฐินนะคะเดี๋ยวพี่จอยก็จะ ทอดกฐินนะคะ นี่ค่ะไม่จำเป็นต้องมากนะคะเพื่อนๆจ๋า มีมากก็ทำมากมีน้อยก็ทำน้อยนะคะทำบุญหนึ่งจะทำ แค่1 สลึงมันก็เป็นบุญเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นก็คือ1 ปีมี1 ครั้งเราก็ทำบุญกันเนาะ นะคะ นี่ค่ะพี่จอยก็จะทำ100 บาทนะคะเพื่อนๆจ๋า
เชิญเลยนะครับหยิบไม้ก้านตุงชัยดึงไม้มาเขียนชื่อเขียนนามสกุล
นี่นะคะ นี่ค่ะ
ฝากดวงชะตาของเราไว้ในพระศาสนา วันนี้วันพระใหญ่วันออกพรรษามาสร้างบุญสร้างกุศล
ตามนี้นะคะเพื่อนๆ
ร่วมกันนะครับ อุทิศบุญกุศลให้บรรพบุรุษปู่ย่าตายายพ่อแม่พี่น้องของเรา
รับฟังนะคะ
อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่มาเบียดบังกายา
อ๋อเดี๋ยวเราจะต้องไปทำสังฆทานด้วยนะคะเดี๋ยวพี่จอยก็จะไปเอาเครื่องสังฆทานทางนู้นชมรอบๆนี้ก่อนนะคะ
ใดนะครับที่ต้องการนำซองกฐินนำไปแจกจ่ายญาติมิตรนำไปแจกจ่ายเพื่อนสนิทมิตรสหายของเรานะครับ
เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศแถวๆนี้ก่อนนะคะ
ท่านสามารถหยิบไปได้เลยนะครับแต่ท่านสามารถส่งกลับคืนโดยการโอนปัจจัยนะครับเข้าบัญชีของทางวัด
นี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นบูม
ซึ่งท่านสามารถขอได้กับเจ้าหน้าที่ของเราได้เลยนะครับ
อันนี้ ก็จะเป็นอีก อันนี้เขาเรียก
สาธุสาธุสาธุอนุโมทา
สวยนะ เพื่อนๆ
มิ เชิญเลยนะครับ
อาคารหลังนี้ก็จะเป็นอาคารที่
พญานาคราช มาประทานความสำเร็จ
สร้างใหม่เนาะ
มาประทานพรมาประทานโชคลาภวาสนาเชิญท่านพญายมราชโปรดจงมาเป็นสักขีพยาน
ตรงนี้ก็เชิญนมัสพระเจ้าหยกเขียวนะคะสิงห์น่านเนาะ
ในการสร้างบุญสร้างกุศลอันยิ่งใหญ่ของท่านทั้งหลาย
ตามนี้ป้าย บอกนะคะใหญ่ที่สุดหนึ่งเดียวในล้านนาตะวันออกนะคะ
ในวันออกพรรษาวันพระใหญ่ในวันนี้ขอให้ทุกคนทุกท่านจงประสบแต่ความโชคดีมีชัยร่ำรวย
นี่นะคะ ด้านใน
ทองใช้ทุกคนทุกท่านนะครับ
เดี๋ยว พี่ใจจะไป เช่าสังฆทานก่อนนะคะตรงนี้ก็จะเป็นมุมกาแฟนะคะบ้านเฮือนน้ำต้นนะคะ ก็จะเป็นมุมกาแฟและเพื่อนๆอยากจะชมบรรยากาศ นั่งชิลๆแล้วก็จิบกาแฟไปด้วยก็บ้านหลังนี้นะคะเพื่อนๆจ๋า ตรงนี้เลยเนาะ
ฮัลโหล ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ รถหมายเลขทะเบียน1469กรุงเทพมหานครนะครับกรุณาไปที่รถของท่านด้วยนะครับ
เดี๋ยวพี่จอยไป
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ
เช่า
รถ หมายเลขทะเบียน1469กรุงเทพมหานครขอความกรุณา
วันจันทร์
ของทางภาคเหนือ
วันเกิดวันจันทร์นะคะ เขาถามวันเกิดด้วยนะคะตอนนี้คือว่า
บูชาเทียนสะเดาะเคราะห์
จะมีภาพประจำวันเกิดนะครับมีชุดผ้าไตรแล้วก็
ถ้าวันจันทร์เขาก็มีห้ามได้นะคะ
บูชาเทียนนะครับถวายพระเป็นพุทธ
สังฆทานอังคารพุธศุกร์ ครับ
โอเคมีชุดนะคะ
บูชา ธรรมบูชาสังฆบูชานะครับ
แล้วก็ มีด้วยใช่ไหมชุดเดียวเหรอ
เชิญด้านบนวิหารได้เลยนะครับ
วันจันทร์ วันจันทร์
พุธเป็นพระนอนเหรอ ไม่ใช่ดิ พุธเป็นนี่ป่าเลไล
จ้ะ
ใช่ไหม
ถวายข้างบนนี่เลยเหรอคะถวายข้างบนค่ะ
แล้วก็ เลี้ยงคานใช่ไหม
นี่ค่ะพี่จอยเปิดวันจันทร์นะคะ
โอเคแล้วก็ศุกร์
วันนี้พี่จอย
เว้นมาถึง
ซื้อเลือก
จะ
ถือพระลูก
ชมสินค้าของฝากจากทางวัดของเรานะครับ
มาถวายสังฆทานด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋า
เป็นกล้วยฝากหลากหลายรสชาติด้วยกันอย่าลืมซื้อเลือกชมสำหรับการทุกท่านถือข้าวต้มโพเค้กสีขาว
ไปค่ะเราไปข้างบนกันดีกว่านะคะ ป๊าป๊าไม่ต้องมาจ่อเอาไกลๆอ่ะ
เชิญเลยนะครับมาเป็นของฝากเล่นบนรถแสนจะอร่อยแสนจะเพลิดเพลินเชิญเลยนะครับ
ไม่รู้เรื่องเลย เราจะขึ้นไปข้างบนนะคะ เราจะไปทำ สังฆทานกันนะคะข้างบน
ช่วยถือครับเดี๋ยวหล่น
คุณค่ะ
สำหรับมะพร้าวข้าวต้มฝาทางวัดของเราอยู่ด้านล่าง ท่านลงมาแล้วขอให้เป็นหลวงพ่อพระอาจารย์ชัดเจน เพื่อสอบถามนะครับเจ้าหน้าที่พนักงานของเราสามารถติดต่อขอได้ที่เจ้าหน้าที่ของเราเลยนะครับ สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ โมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับเลือกซื้อเลือกชม ฝากกล้วยฝากหลากหลายรสชาติทุกท่านได้เลือกซื้อเลือกชมกัน เป็นกล้วยฝากของดีของเราจากทางวัดศรีมงคลของเรา เต็นท์สีขาวข้างต้นโพนะครับเต็นท์สีขาวข้างต้นโพ ท่านสามารถซื้อของได้เลยนะครับ นะครับ
แต่พระเจ้าตา
วันนี้เป็นวันพระวันพระใหญ่วันออกพรรษา
ยะถา แก่
ให้ท่านทั้งหลายได้เข้ามาสร้างบุญสร้างกุศลอุทิศบุญกุศล
ยะถา วาริวหาปุราปาริปุเรนติ
ให้กับทางครอบครัวปู่ย่าตายายของเราเจ้ากรรมนายเวรนะครับ
สาครังเอวะเมวะอิโตทินัง
เชิญเลยนะครับ
เปตานังอุปกัปปติอิจิตังปะ ไปสุขีสุขเทิน จุวันสุยามใจใจนะจุจังเมจุแต่นิเมจักขุงอุทาปาติญาณังอุทาปาติปัญญา อุทาปาติวิชา อุทาปาติ อาโลโกอุทาปาติ นะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะ
ดังนั้นที่นะครับอยู่ด้านหน้าประตูนะครับ
นะโมสังฆัสสะ อาจยะทิขังอุโห
ท่านสามารถไปไหว้พระ บูชาพระนะครับเป็นบุญเป็นกุศลนะครับถวายดอกไม้ธูปเทียนดอกไม้ของเราสวยๆนะครับมอบพระองค์สวยๆที่จะได้บูชาพระ เชิญเลยนะครับท่านใดนะครับ บูชาเทียนติดต่อที่ถวาย
จอยก็ทำสังฆทานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะลงไปข้างล่างกันนะคะ ตอนนี้ไปชมบรรยากาศรอบๆกันอีกครั้งหนึ่งเนาะแล้วเดี๋ยวพี่จอยต้องหาข้าวทานแล้วนะคะ ทานข้าวเที่ยงนะคะยังไม่ได้ทานเลยนะคะ
เลยนะครับท่านใดต้องการถวายสังฆทานนะครับ
นี่ค่ะ
ติดต่อเราได้เลยนะครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นมุมกาแฟเหมือนกันนะคะเพื่อนๆจ๋า
เราพร้อมดูแลพร้อมให้คำแนะนำบริการทุกท่านนะครับ
สองฝั่งเลยนะคะ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็จะเป็นมุมกาแฟนะคะเพื่อนๆนะคะ
โดยเฉพาะคุณ เจ้าหน้าที่อมราพร้อมที่จะยกสังฆทานให้กับท่านนะครับถึงที่เลยนะครับ